นี่ก็เป็นอีกคันที่จะมาแค่ Paddle Shift นะครับ สุดท้ายก็ไหลไปเยอะเลย คันนี้เป็น Revo Rocco นะครับ ติดตั้งชุด Paddle Shift นะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ปรับระดับไฟหน้า ชุดสวิตช์ล็อกเร็ว แล้วก็ตัว USB Fast Charge รวมไปถึงไฟ LED ภายในห้องโดยสารนะครับ การติดตั้ง Paddle Shift ก็ใช้อุปกรณ์แท้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เราสามารถ shift บวก shift ลบได้ในเกียร์ D และเกียร์ S เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเข้า S ในเกียร์ D ก็รองรับเลยนะครับ ตัวนี้สะดวกขึ้นเขาลงเขาใช้งานดีมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็น USB ชาร์จไอตัว charger ตัว Fast Charge นะครับ เป็นทั้ง PD แล้วก็ตัว USB Type A นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งชุดสายปลดล็อกเร็วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายปลดล็อกเร็วก็เสียบชุดปลั๊กได้เลย ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆเสียบเข้ากับชุดปลั๊กเราก็สามารถทำให้ผู้โดยสารสามารถล็อกกับ unlock เวลาเราลงไปทำธุระข้างล่างตัวนี้จะสะดวกมากเลยนะครับ เวลาเราเดินเข้ามา เราก็ให้ผู้โดยสารปลดล็อกให้เราได้เลย ตัวนี้ก็มีไฟเรืองแสงด้วยนะครับ ติดตั้งแล้วอันนี้ก็พลาดไม่ได้ชุดปรับระดับไฟหน้านะครับ เวลาขับกลางคืนเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ เราอยากสูงอยากต่ำเราก็ปรับตามใจเราได้เลย สวิตช์มี 10 ระดับนะครับ แต่ละระดับมันมีครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ มี 0 ครึ่งหนึ่งแล้วก็ 1 แล้วก็ 1 ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วไฟในห้องโดยสารของเดิมเป็นแบบแสงสีเหลืองนะครับ ถ้าชอบเป็นแสงสีขาว LED ไม่อมฟ้าก็ต้องชุดนี้เลย ติดตั้งแสงไม่ปวดตานะครับ สว่างกำลังดี